กะเพราหมูกรอบ
ยูทูบเบอร์เหรอคะ
ทำ YouTube ครับ กดติดตามกอกหน่อยดิ
นี่น้ำตาลใส่ได้เนาะ
ได้ครับ ยกเว้นสองอย่างครับ
เอาอะไรจ้า
พ่อค้าไปไหนอ่ะ ไม่มาช่วยผัดอ่ะ
ถ่ายกล้องเลยไปก่อนถ่ายถ่าย
อายทำไมคนติดตามสามร้อยคนแล้ว
ติดตามเยอะนะเนี่ย
ไม่คนดูเอ็มผัดอะไรวะกะเพราวันนั้นอะสามร้อยคนแล้ว
ไปร้านอื่นถ่ายไหมเนี่ย
ร้านร้านพ่อก็ไปแล้วอะ
ถ่ายไหมเขาว่าแล้วพ่อว่าไง
ก็บอกให้